สวัสดีตอนเช้าๆแฟนคลับที่รักจ๋าวันนี้วันที่ 6 มิถุนายนพศ 2563 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ สาวดำกำลังอัดคลิปอยู่พอดีแม่ สมุทรปราการโทรมา พอดีเน็ตมัน เขาเรียกกันมันหลุดหรือมันเป็นอะไรสาวดำก็ไม่ทราบ นะคะ แล้วสาวดำก็ทำไม่เป็น ก็รอ พอมาเปิดดูมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่สามารถที่จะ เปิดดูได้เนาะ พอวันนี้ตอนเช้าๆสาวดำตื่นขึ้นมามาเปิดเอ้าใช้ได้แล้วสาวดำก็เลยรีบอัดคลิปเพราะว่าวันนี้สาวดำจะไป ที่ปู่องค์อาจที่เขาจะพากันทำความสะอาดแล้วก็จะพากันเคลียร์พื้นที่ให้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก็จะไปถ่ายบรรยากาศให้แฟนคลับได้ดูด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะมาบอก เลขนะคะเลขมงคล นะคะ ผิดความคาดหมายนะคะ ตอนแรก แม่บอกว่าให้มาทุกงวดมันก็ดัง ดังแล้วก็หาซื้อยาก แต่มันไม่ออกแต่ทีนี้พอมันออกก็ได้ครึ่งเดียวครึ่งราคา แม่ก็ ส่งมาให้เลยจ้ะ แม่ส่งให้มาเลยตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แฟนคลับที่รักจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ ทุกๆคนต้องการกำลังใจทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ถ้ามีกำลังใจเราก็จะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันทุกอย่างนะคะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน หากว่าสาวดำ ทำอะไรไม่ถูกต้องหรือว่าพูดจาไม่ถูกใจท่านก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เลข มงคลของแม่สมุทรปราการ ท่านให้มาแล้วนะคะงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2563 ผิดถูกไม่ว่ากันนะ ให้แล้วขอให้โชคดี แม่เพิ่นสิเขียนมาแบบนี้แหละจ้ะ ของแม่ เสียดายน้องมาติแล้วท่านก็ มั่นใจเนาะแต่เอาละมันผ่านมาแล้วก็แล้วไป แฟนคลับจดเลยนะคะสาวดำจะ ไม่พูด เรื่องอื่นนะคะคลิปนี้นะคะแฟนคลับ บอกว่า รอเหลือเกินเลขแม่สมุทรปราการมาแล้วนะคะแฟนคลับจ๋า645จดเลยนะคะ645นี่แม่ให้มาตั้งแต่ แม่ให้มาตั้งแต่วันที่5เอาก็หมายถึงเมื่อวานนี่สิเนี่ย645 944 749 764วันนี้ให้มา4หางนะคะ645 944 749 764นะคะนี่คือเลขบน หาซื้อสลากกินแบ่งเอาไว้นะคะ2ตัวก็มี45 44 49แล้วก็64นะคะ เลขที่แม่เน้น ก็มี64 94แล้วก็44นะคะ เลขล่างแม่ให้มา84แล้วก็58แล้วก็49นะคะท่านก็กลับเอาเองนะคะ ของแม่ เป็นเลขมงคล ของแม่สมุทรปราการนะคะ645 944 749 764นะคะ เลขเน้นๆของแม่ก็มี64 94แล้วก็44เลขบนนะคะ เลขล่างของแม่ก็ให้มาที่84 58 49เลขเน้นๆของแม่บน64 94 44เลขบนเลขเน้น เลขล่างเลขเน้นก็คือ49กับ58เลขล่างนะคะ ถูกผิด ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันนะ ขอให้โชคดีแม่รอดนั่นมาก กันแม่ เลขแม่สมุทรปราการนะคะ ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันนะ ให้แล้วขอให้โชคดี เห็นไหมท่านผู้ชม เป็นเขียนมากจังละบัดนี้เลขก็ตามที่นั่งอ่านเนี่ยเบิ่งละค่ะ อันงวดประจำวันที่16มิถุนายน นะคะ แฟนคลับไอ้นั่นไว้นะคะ แฟนคลับ จดกันหรือยัง เลขมงคลวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2563 เลขแม่สมุทรปราการ 645 944 749 764 สองตัวให้มาที่ 64 94 แล้วก็ 44 เลขเน้นก็คือ 64 94 แล้วก็ 44 นะคะ เลขเน้นนะคะ ส่วนเลข กันก็มี 45 46 49อันนั้นเลขกันค่ะ แฟนคลับ ฟังดีๆนะคะ สาวดำบอกนะคะว่าเน้นตัวไหนเน้น 64 94 แล้วก็ 44 บนค่ะ เน้นล่างก็คือ 49 58 เลขกันก็มี 84 85 ก็หมายถึงท่านก็กลับทุกตัวแต่ท่านวงกลมให้สาวดำก็อ่านเฉพาะวงกลมนะคะ วงกลมนี่หมายถึงท่านเน้น นะคะ โอเคเป็นว่าเข้าใจกันแล้วเนาะ ขอให้แฟนคลับทุกๆท่านโชคดีนะคะ ค่ะ แม่บอกว่าอย่าทิ้ง เลข64ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแฟนคลับจ้านะคะก็ให้มาหลายคนแล้วแม่ ให้มาตั้งแต่ แกส่งมาตั้งแต่วันที่ 5ก็ต้องส่งมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ละสิเนี่ย โอเคจ้ะ แม่ส่งมาเมื่อวานนี้นะคะสาวดำมาลงให้วันนี้วันที่6นะคะ สาวดำก็เพิ่งเห็นเพิ่งแม่ตอนแม่โทรมานั่นแหละ นะคะก็ให้กันมาหลายคนแล้วนะคะโอ้ มีตรงกับของสาวกระบี่มั่งไหมเนี่ย เอามาดูว่ามีตรงกันบ้างไหมเนาะ สาวดำดูก่อน สาวกระบี่ เลขของแม่มีตรงไหมเนี่ย จะได้ ของสาวกระบี่ ของสาวกระบี่ มีหก อุ้ย อุ้ยแฟนคลับจ้า ของสาวกระบี่10ตัว ของแม่ตรงกับของสาวกระบี่ ของแม่มี645 645ของสาวกระบี่มี465เห็นไหมเห็นไหม ก็ดีเหมือนกันเนาะสาวดำจะได้ พอสาวดำมีจดใส่สมุดเป็นมีชื่อของคนที่ส่งด้วยทุกคนเนี่ยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นสาวดำก็เลย มาเช็คดูตัวไหนตรงโอ้ย มี6ของแม่645ของสาวกระบี่465แล้วมีไปตรงไหนอีกไหม ของแม่764อุ้ย โอ้แฟนคลับจ้า ตรงกันกับของสาวกระบี่ค่ะ ของแม่645ของสาวกระบี่465ของแม่764ของสาวกระบี่467ท่านผู้ชมจดไว้เลยนะคะของสาวกระบี่มี10หาง แล้วก็7ของแม่มี749ของสาวกระบี่มีไหม ของสาวกระบี่อ๋อ อุ้ย ของสาวกระบี่ตรงเป๊ะเลยท่านผู้ชม ของสาวกระบี่มี749ของแม่ก็749เหมือนกันโอเค จดไปเลยกับโป๊ะแกะต้าหวยซอง มาตรงเนี่ยโอ้โห นะคะเนี่ยต้องมีหลักฐานแบบเนี้ยสาวดำนี่ชอบมากเลยทำอะไรให้มีหลักฐาน <laughs> จดไว้เลยเห็นไหมล่ะ เอาลองสิลองสิจดไว้เลยแล้วไหนละของ อีกหลายๆคนของอะไรนะสาวสกล สาวใต้ หนุ่มบขส ของใหญ่เก้าของ ยายกูล ยังมีอีกเยอะแยะที่สาวเราจะต้องเอามาเทียบกันเพราะโอ้ย สาวดำ ดีใจจังเลยเพราะดีใจอะไรดีใจว่าสาวดำจดของทุกคนที่ให้มาเนี่ย สาวดำจดสมุดเล่มใหญ่ไว้ก็เขียนชื่อเขาไว้ด้วย ทีนี้สาวดำก็จะได้เช็คว่าแต่ละคนให้มากว่าจะถึงวันหวยออกเนี่ยไม่รู้ว่ากี่คนใช่ไหมคะสาวดำก็จะมาเช็คว่าของใครมันมีตรงกับของใครและตัวไหนมันตรง10 20อาจารย์อย่างเงี้ย มันจะมีบ้างไหมที่ว่าตรงกันเยอะๆอาจจะตรงกันทุกอาจารย์น่ะมันจะต้องมีสักตัวไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค หน้าตาปกสาวดำไม่สวยแต่หวย เข้า3ตัวตรงนะคะ <laughs> โอเคจ้า ว่าจังไหนเนาะนางก็เฮ็ดบ่เป็น ตอนว่าสิไปหาเจ๊แดงก็มื้อตอนนางว่าสิไปเขาเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นไป ไอ้หยังก็เพิ่นไป อีหยังเนาะเพิ่นไปสุรินทร์หา ลูกเขย หาลูกเขยลูกสาวลูกสะใภ้เพิ่น นางก็เลยบ่ได้ไป วันนี้สิมาเฮ็ด อันนี้ให้ปู่องค์อาจ ก็เลยบ่ได้ไปอีกแล้ววันนี้นางก็อยากเฮ็ดให้ปู่องค์อาจนี่ นางก็ข้องใจอยู่นะอยากเฮ็ด จ้ะนางก็เลยข้องใจ อยากเฮ็ดให้เพิ่นเห็นแล้วจังซี้นะนางนะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะแฟนคลับจ้า ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในงวดนี้ นะคะ หน้าตา ช่องสาวดำ ทุกช่อง ไม่สวยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ สาวดำยังไม่มีเวลาไปหาเจ๊แดง ก็สาวดำก็พูดตรงไปตรงมาแฟนคลับก็รู้นิสัยอยู่แล้วเนาะ สาวดำ หน้าตาช่องไม่สวยแต่หวยเข้า3ตัวตรงนะคะ <laughs> โอเคจ้า